สวัสดีทุกคนฮะ เราแทนสตาร์เองนะฮะ ในวิดีโอนี้เราก็จะมาโชว์วิธีการทำตุ๊กตา Art Doll น้องแบทซี่ให้ทุกคนได้รับชมกันนะฮะ ก่อนหน้านี้เราก็เคยทำตุ๊กตา Art Doll ที่มันขยับได้ขึ้นมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งน้อง Little Batsy หรือว่าค้างคาวน้อยตัวเนี้ยก็จะเป็น Original Character Design ตัวแรกที่เราตั้งใจออกแบบขึ้นมาเพื่อจะทำ Art Doll 10 Edition ด้วยกัน หมายความว่าเราต้องทำตุ๊กตาที่หน้าตาเหมือนกัน 10 ตัวขึ้นมาด้วยมือทั้งหมดเลย เอาละไปดูกันเลยว่ากว่าจะออกมาเป็นตุ๊กตา Art Doll ตัวหนึ่งเนี่ยเรามีวิธีการทำยังไงบ้างนะฮะ ก่อนที่เจ้าค้างคาวน้อย Little Batsy จะออกมาหน้าตาเหมือนที่ทุกคนได้เห็นกันไปเนี่ย มันก็ผ่านการ sketch design ขึ้นมาหลากหลายรูปแบบเลย และแล้วเราก็มาสะดุดตากับน้องคนนี้นะฮะ น้องที่มีความผสมผสานระหว่างแฟรงเกนสไตน์กับดราคูล่านะครับ เราชอบดีไซน์อะไรประมาณนี้มากๆเลย เพราะว่ามันมีความผสมผสานหลายสิ่งหลายอย่างที่เราชื่นชอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผีหุ่นยนต์หรือว่าโจรสลัดตาเดียวอะไรประมาณนี้ แล้วก็มีความ steampunk หนังๆผสมเข้าไป ให้ความรู้สึกที่ทั้งโหดเท่ น่ากลัว แล้วก็น่ารักน่าเอ็นดูไปในตัวเดียวกันเลย เราใช้วัสดุอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับในการทำตุ๊กตา Art Doll ตัวหนึ่ง เริ่มจากการปั้นหัวด้วยดินอีพ็อกซี่นะครับ เป็นดินปั้นที่จะต้องผสม2 part เข้าด้วยกันนะฮะ แล้วเราก็จะมีเวลาปั้นประมาณครึ่งชั่วโมงถึง1ชั่วโมงนะครับ ก่อนที่ดินจะแข็งตัว ในระหว่างปั้นเราก็จะใช้เครื่องมือปั้นแบบต่างๆ ในการสร้างรายละเอียดบนใบหน้าตัวละครนะฮะ จะเห็นว่าในตอนเริ่มปั้นเราก็จะมีการกรีดร่องดวงตาทั้งสองข้างขึ้นมาก่อนนะฮะ เห็นอย่างนี้แล้วอาจจะงงนะฮะว่าทำไมต้องทำตาสองข้างด้วยทั้งๆที่แบสซี่มีตาเดียว จริงๆก็แค่ทำเป็นไกด์คร่าวๆนะฮะ จะได้เห็นว่าตาทั้งสองข้างเนี่ยอยู่ในตำแหน่งอยู่ในระนาบเดียวกัน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปทำตาปิดอีกทีนะฮะ ความโหดของการทำงานนี้ก็คือด้วยความที่เราตั้งใจจะทำให้ Little Batsy มี 10 Edition นะครับ ทุกใบหน้าทุกหัวของน้องเนี่ยก็จะต้องปั้นใหม่ทุกอันเลยนะครับ ต้องลง detail ใหม่ทั้ง 10 หัวเลย ก็เป็นงานที่โหดเอาเรื่องเลยนะครับ พอเราปั้นหัวครบทั้ง 10 หัวเราก็ไปต่อที่การลงสีนะฮะ สีที่เราใช้ก็จะเป็นสีอะคริลิกสูตรน้ำสำหรับระบายโมเดลนะฮะ ก็จะต้องลงแบบนี้ทีละชิ้นทีละชิ้นไป วิธีการลงสีของเราก็จะใช้พู่กันเป็นหลักนะครับ มันก็จะมีความคราฟๆแล้วก็จะเห็นทีแปรงทิ้งๆนิดนึง สไตล์งานเรามันจะดูไม่ได้เรียบร้อยมากนักนะ เราชอบให้มันดูเขรอะๆ มีรอยเปื้อนๆหยาบๆไว้บ้าง เราว่าไอ้ความมอมแมมเล็กๆน้อยๆแบบนี้มันทำให้ตัวละครเราดูมีชีวิตชีวาดี พวกรายละเอียดบนใบหน้าของแต่ละหัวที่เราปั้นที่เราเพ้นเนี่ย เอาจริงๆมันก็ไม่ได้ออกมาเหมือนกันเป๊ะซะทีเดียวทุกตัวนะฮะ แต่ก็มาจากดีไซน์ตั้งต้นเดียวกันก็เลยดูแล้วไม่ต่างกันมาก ในส่วนของ part หัวของน้องแบทซี่ก็จะมี detail เยอะมากๆเลย ก่อนที่น้องจะใส่หมวกหูค้างคาวเอยน็อตเอยต่างๆเนี่ยก็จะต้องเติมทรงผมเฟี้ยวๆปกตาข้างหนึ่งไว้ อันนี้เราก็ใช้ขน fur มาเซ็ตทรงผมให้ดูมีความหงิกๆงอๆชี้ฟูแข็งกระด้างเหมือนกับไม่ได้สระผมมาแล้วหลายร้อยปี ในส่วนของหมวกหนังเราก็ใช้หนังแท้ในการตัดเย็บนะครับ เลือกเป็นหนังสีน้ำตาลมาตัดเป็น pattern คล้ายๆกับทรงหมวกนักบินอะไรประมาณนั้น พอเอามาห่อคลุมหัวน้องก็จะดูมีความใกล้เคียงกับภาพที่ดีไซน์ไว้แล้วประมาณหนึ่ง ดีไซน์ของหมวกน้องก็จะมีหูยาวๆแหลมๆ2อัน เป็น part ที่มีรายละเอียดที่สุด part หนึ่งเลย เพราะว่าเราตั้งใจจะให้เห็นรอยตะเข็บที่เย็บด้วยด้ายสีน้ำตาลส้มๆนะฮะ ให้เห็นว่ามีฝีเข็มที่แสนจะยุ่งเหยิงเหมือนกับถูกประกอบขึ้นมาจากฝีมือของใครสักคนจริงๆ เป็นอีกจุดหนึ่งที่โชว์ความเป็นน้องแบทซี่ได้อย่างชัดเจนเลยและด้วยความที่เราเย็บด้วยมือทุกตัวแบบนี้ก็แน่นอนว่าน้องแบทซี่แต่ละตัวก็จะมีความแตกต่างกันไป ด้วยฝีเข็มที่เย็บไขว้กันสลับกันไปมาแบบนี้ การันตีความ unique หนึ่งเดียวในโลกจริงๆเลยนะน้องคนนี้นอกจาก part หูยาวๆตั้งๆแล้วก็ยังมี part หูกลมๆด้านข้างอีก อันนี้เราก็ตัดหนังสีน้ำตาลมาเย็บให้เป็นทรงครึ่งวงกลมแล้วก็แปะเข้าไป เหมือนเป็นส่วนที่ครอบหูของหมวกนักบิน ดูแล้วเหมือนน้องมีสีหูเลยทีเดียวและด้วยความแฟรงเกนสไตน์ของน้องก็จะต้องมีน็อตเสียบที่หัว แล้วก็เจาะเข้าไปแบบนี้เลยกิมมิคที่ขาดไม่ได้อีกอันหนึ่งของน้องแบทซี่ก็คือแว่น goggle หรือว่าแว่นตา steampunk พร้อมกับสายหนังที่สวมเข้าไปที่หัวแบบนี้ แล้วเราก็ตกแต่งรายละเอียดบนหมวกให้ดูเคอะๆนิดๆ ทำแบบเดียวกันแบบนี้กับทั้ง10หัวเลย ในส่วนของตัวแขนแล้วก็ขาเราก็ใช้ลวดทองแดงหุ้มยางมาประกอบเป็นโครงกระดูกนะครับ ตกแต่งด้วยผ้าแล้วก็หนัง ทีนี้น้องก็จะมีแขนขาที่สามารถจับดัดโพสท่าได้แล้ว รองเท้าของน้องเราก็ใช้หนังสีน้ำตาลแบบเดียวกันกับที่ใช้ทำหมวกมาเย็บด้วยด้ายสีน้ำตาลออกส้มๆให้เห็นรอยตะเข็บตามสไตล์เราอีกเช่นเคย รองเท้าของน้องแบทซี่ก็จะดูเหมือนว่าเอาไปใช้วิ่งใช้เดินใช้กระโดดมาแล้วจนยับเยินนะครับ เวลาทำให้อะไรพวกนี้มันดูเหมือนผ่านการใช้งานมาแล้วบ้างมันยิ่งดูสมจริงขึ้นนะสำหรับเรา มีเท้าแล้วก็ต้องมีมือด้วย เราว่ามือน้องแบบน่ารักดี เราตั้งใจปั้นให้ดูเหมือนแบบว่าน้องกำลังทำท่าหลอกคนอยู่ เหมือนแมวที่กำลังกางเล็บขู่ มาถึงส่วนของชุดคลุมค้างคาวสีดำเป็นหนังแท้อีกเช่นเคยนะฮะ เราตัดหนังสีดำให้มีรอยแฉกๆเหมือนปีกค้างคาวหรือว่าพวกชุดคลุมดราคูล่าอะไรประมาณนั้น แล้วก็ร้อยด้วยเชือกสีน้ำตาลส้มๆไขว้กันเป็นรูปตัว X คล้ายๆกับผูกเชือกรองเท้า ดูเท่ดี ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ costume ของน้องแบทซี่ เรายังมีผ้าพันคอสีแดงสลับเหลืองอีกผืนหนึ่งที่ต้องเอามาพันรอบคอน้องเอาไว้ จากที่ดีไซน์เอาไว้คือเราอยากให้น้องดูไม่ได้ดำมืดขนาดนั้นก็เลยเติมสีสันฉูดฉาดเข้าไปหน่อย ตัวน้องแบทซี่ก็เลยจะมีความ dark dark ผสมกับความขี้เล่นนิดๆ แล้วก็แอบมีความลึกลับซ่อนเร้น ที่มาที่ไปยังคงเป็นปริศนา ซึ่งเห็นได้จากสร้อยไข่มุกที่เหมือนแบบว่าน้องไปเอาจากใครมาก็ไม่รู้ พอเสร็จครบจบทุก part แล้วก็เอาทุกส่วนมาประกอบร่างรวมกันให้กลายเป็นน้องแบทซี่ร่างสมบูรณ์แบบ ในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อย นี่ก็คือภาพการทำงาน art doll น้องแบทซี่ทั้งหมดเท่าที่เราสามารถบันทึกมาให้ดูได้นะฮะ อาจจะไม่ได้เห็นครบทุกขั้นตอนนะ แต่ก็คงพอทำให้ได้เห็นว่ากว่าจะมาเป็นตุ๊กตา art doll ตัวหนึ่งเนี่ยเราต้องใช้อะไรบ้าง อย่างที่ได้บอกทุกคนไปในตอนต้นว่า Art Doll Little Betsy เนี่ยเราตั้งใจทำขึ้นมาในจำนวนจำกัด 10 ตัวเท่านั้นนะฮะทำมือทุกตัวเลยแล้วก็โซเอาไปตั้งแต่เดือนเมษาแล้ว แต่ว่าเพิ่งจะได้มีจังหวะมาตัดต่อวิดีโอให้ดูกัน ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้จนจบนะฮะ เราดีใจนะที่มีคนชอบน้องแบทซี่ของเรา ตอนนี้เรากำลัง plan ว่าจะทำน้องในเวอร์ชัน Art Toy อยู่นะฮะ ไม่รู้ว่าจะมาเมื่อไหร่ ไว้รอติดตามกันด้วยนะฮะ สำหรับวันนี้เราแล้วก็น้องแบทซี่ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะ บ๊ายบาย